โรงเรียนสตึกหรือรั้ววนาลัยนะคะ โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนประจำอำเภอ อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ มีนักเรียนถึง สองพัน กว่าคน วันนี้เราจะมาแนะนำคร่าวๆว่าโรงเรียนเรามีอะไรบ้างค่ะ
และนี่นะคะก็คือโรงรถของเรานะคะ ที่สามารถบรรจุนักเรียนได้ประมาณ เจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพัน คนนะคะ สามารถให้ความสะดวกสบายในการจอดรถของนักเรียนที่มาเรียนจากทางไกล ต่างๆ จากที่ต่างๆได้นะคะ ก็
และนี่นะคะก็คือสนามฟุตบอลของโรงเรียนสตึกนะคะ โดยที่สนามฟุตบอลเราเนี่ยจะมีอัฒจันทร์อยู่ตรงนี้ห้าอัฒจันทร์นะคะสำหรับในการใช้กีฬาสี ซึ่งเราจะมีอยู่ห้าสีนะคะสำหรับโรงเรียนนี้จะมีสีม่วง สีชมพู สีน้ำเงิน สีส้ม และสีเหลือง ฝั่งนี้จะมีสนามวอลเลย์บอลขนาดเล็กนะคะ ซึ่งตรงนี้อย่างที่เราเห็นเลยมีโกก็คือสนามฟุตบอล เป็นสนามใหญ่เลยค่ะ และฝั่งนู้นจะมีสนามบาสและก็มีสนามตะกร้ออยู่ฝั่งนู้นนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ เริ่มมีแป้นบาสอยู่ในโดมแล้วค่ะ แล้วก็ยังจะมีอ่าวอลเลย์บอลชายหาดอยู่ตรงนู้นนะคะ โรงเรียนเราก็มีด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะ รอบๆสนามนะคะอีกครั้งค่ะ
อันนี้เสาธงนะคะของโรงเรียนสตึกนะคะ เราจะเข้าแถวกันในโดมนะคะ ส่วนข้างหลังก็จะเป็น อาคารสี่นะคะ อาคารของหมวดวิทยาศาสตร์ทั้งหมดเลยค่ะ มีสี่ชั้นก็หมวดวิทย์จะอยู่นี่กันหมดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้คือโดมโรงเรียนสตึกนะคะ โดมนะคะลงจะมีนักกีฬานะคะ แล้วก็จะมีน้องๆนะคะ มาซ้อมกีฬาในโดมนะคะ ตอนเย็นนะคะ ก็จะมีฟุตซอลนะคะ หรือฟุตบอล แล้วก็จะมีบาสเกตบอลนะคะ แล้วก็มีบอลเล่มีตะกร้อนะคะ จะซ้อมจะเล่นในโดมนะคะ ทั้งหมด โดมโรงเรียนเราคือใหญ่มากนะคะ
นี่นะคะก็คือโรงอาหารวนาลัยรังสรรค์นะคะโรงอาหารของเรานะคะมีเยอะแยะมากมายนะคะ มีตั้งสิบกว่าร้านไม่ว่าจะเป็น ข้าวก๋วยเตี๋ยว ของหวานลูกชิ้นขนมเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเบื่อนะคะ เพราะว่ามีร้านอาหารให้ทานเยอะมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงอาหารโรงเรียนสตึกนะคะ บรรยากาศคึกคืนมากเลยค่ะ ผู้คนเยอะแยะมากมายนะคะ
อันนี้คืออาคารหกของโรงเรียนสตึกนะคะ อาคารนี้ก็จะมีสามหมวดนะคะ ก็คือดนตรี พละแล้วก็ศิลปะนะคะ แล้วก็ใต้อาคารก็จะมีเอ่อสหกรณ์นะคะ ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นมานั่งเยอะๆ ให้มานั่งเล่นกันนะคะ ยามเที่ยงยามบ่ายยามเช้ามานั่งได้หมดเลยค่ะโรงเรียนสตึกน่าอยู่มาก
นี่นะคะคืออาคารหนึ่งของโรงเรียนสตึกนะคะ อาคารหนึ่งนะคะ ชั้นล่างมันก็จะเป็นแหล่งรวม คำปรึกษาของคุณครูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายวิชาการ ฝ่ายการเงิน ฝ่ายงบประมาณ หรือว่าธุรการนะคะ ห้องผู้ผู้อำนวยการก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันค่ะ ท่านใดที่สนใจอยากขอคำปรึกษาจากโรงเรียนสตึกก็มาตรงนี้ได้ค่ะ ชั้นบนนะคะก็จะเป็นห้องคอมทั้งหมดนะคะ เด็กนักเรียนมาเรียนคอมพิวเตอร์ก็จะเรียนอาคารหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้คืออาคารสามนะคะ อาคารนี้นะคะ จะรวมแบบจะเป็นอาคารภาษาต่างประเทศทั้งหมดเลยนะคะ เข้าทางฝั่งซ้ายมือนะคะ ข้างล่างนะคะ จะเป็นห้องแนะแนวนะคะ และข้างบนและข้างบนห้องแนะแนวนะคะ ก็ชั้นสองก็จะเป็นของหมวดภาษาอังกฤษนะคะ และชั้นบนอีกก็จะเป็นของห้องแนะแนวนะคะ ชั้นบนชั้นสามนะคะ จะมีห้องภาษาจีนนะคะ ภาษาเกาหลี ภาษาญี่ปุ่นนะคะ และภาษาอังกฤษนะคะ อยู่ชั้นบนนะคะ และข้างล่างตรงนี้นะคะใกล้ห้องแนะแนวนะคะ จะเป็นห้องสภานะคะ ตรงนั้นนะคะ ห้องเล็กๆนะคะ จะเป็นห้องสภา และข้างหลังของอีชันนะคะ จะเป็นห้องสมุดนะคะ แล้วฝั่งขวาฝั่งทางฝั่งขวามือของอีชันนะคะ จะเป็น ห้องนาฏศิลป์นะคะ ข้างล่างนะคะ ชั้นสองจะเป็นห้องหมวด อันคุณครูนะคะ และชั้นบนสุดจะเป็นห้องภาษาอังกฤษค่ะ
และนี่นะคะก็คืออาคารห้านะคะ หมวดสังคมศึกษาภาษาไทยประวัติศาสตร์นะคะ มีทั้งหมดสามชั้นนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น หมวดสังคมศึกษาค่ะ ทางฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นหมวดภาษาไทยค่ะ แยกกันเป็นระบบระเบียบค่ะ
และนี่นะคะคืออาคารเจ็ดอาคารหมวดคณิตศาสตร์ ส่วนชั้นบนสุดจะเป็นห้องเรียนพิเศษค่ะ เป็นเด็กห้องเรียนสายวิทย์คณิตไม่ต้องเดินเรียนค่ะ ส่วนน้องๆคนไหนสนใจนะคะ ก็จะได้มาห้องเรียนพิเศษคณิตศาสตร์ก็จะได้มาอยู่อาคารบนชั้นสุดค่ะ
และนี่นะคะก็คือเออเป็น ที่แบบ ผู้คนมาขายอาหารแบบ ตอนเลิกเรียนนะคะ
อันนี้คือป้ายโรงเรียนสตึกนะคะ ป้ายโรงเรียนเราจะเป็น ขนาด ขนาดใหญ่เลยนะคะ ถ้ามาจะเห็นป้ายโรงเรียนนะคะ เป็นสัญลักษณ์ที่เด่นมากเพราะป้ายโรงเรียนสตึกเป็นป้ายที่ขนาดใหญ่นะคะ และนี่คือทางเข้าโรงเรียนนะคะ เข้าไปในตัวโรงเรียนสตึกนะคะ ฝั่งโน้นนะคะจะเป็นทางเข้านะคะ และฝั่งนี้นะคะจะเป็นทางออกนะคะ ตอนนี้กำลังเป็นช่วงเลิกเรียนนะคะ เด็กน้อยกำลังแบบทยอยกันกลับบ้านนะคะ
ตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย เคารพธงชาติธงขึ้นทั้งหมดตรง